เอา อันนี้คือเป็นการก่อก้นข่อง สิเฮ็ดเป็นข่องอีลุ่ม ข่องปลอกห้าเด้อพี่น้อง นี่ วิธีมาร์กนี่ มันสิแตกต่างกับอันของก่อของไล่หลง เพราะว่าค่าก่อของไล่หลงมันใส่ตอกซั่งสิบห้าเส้น เฮาสิเอาจุดมาร์กนี่ทับกันเลย สองเส้น มาร์กสองเส้นเท่านั้นแล้วก็ทับกัน แต่ว่าอันนี้มันสิก่อเป็นตอกซั่งสิบสี่เส้นเด้อพี่น้องเด้ คันก่อสิบห้าเส้นก็ได้คือกัน แต่ว่าก็เฮ็ดคือกันกับก่ออีหลง แต่ว่าอันนี้เฮาสิก่อเป็นก้นสิบสี่เส้น คัน คันเฮาก่อตอกคู่ สิบสี่ สิบหกจั่งซี้ เฮาก็มาก่อแบบนี้ นี่จุดมาร์กมันสิอยู่ครึ่งกลาง เพราะว่าเฮาต้องการให้ตอกซั่งเฮามันคากัน เฮ็ดให้ตอกซั่งมันคากัน ปลายมันนี่ เฮากำหนดปลายมันนี่ให้มันคากันทั้งสองด้าน เฮาสิก่อให้มันได้สิบสองเส้น แล้วก็เฮาก็สิใส่ตอกเสริมเข้าไปอีก ข้างละเส้นก็สิเป็นตอกซั่งข้างละสิบสี่เส้น เพราะว่าตอก ตอกซั่งมันบ่ค่อยยาวปานใด เฮาสิเฮ็ดตอกซั่งแค่สิบสี่เส้นก็พอ มันสิหน่วยบ่ยาวปานใด หน่วยบ่ใหญ่ปานใดดอกเบิ่งทรง นับจากเส้นนี้ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ข้างนี้หกเส้น ข้างนั้นหกเส้น ข้าง ข้างที่สานไปนี่ก็ต้องหกเส้นคือกัน นับจากเส้นที่เฮามาร์กไป แต่ละข้าง ข้างนี้เฮาก็นับจากเส้นนี้ ข้างนี้เฮาก็เริ่มนับจากเส้นนี้ สาม สี่ สำหรับของปอกห้านี่เฮาสิใส่ตอกซั่งจักเส้นก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ บ่ บ่ผิด ต้องของปอกห้า บางคนเพิ่นก็เอาคีก บางคนเพิ่นก็เอาคู่ แล้วแต่ แล้วแต่เฮาต้องการอยากเฮ็ด ของปอกห้า คีกก็ถูก คู่ก็ถูก บ่คือลายอีหลง ลายอีหลงนี่ต้องนับหมู่สามเท่านั้น คันเฮาเฮ็ดข้ามสามลอดสาม หม้องจอดลอดสี่ หรือข้ามสี่ เราต้องนับหมู่สามให้ลงตัว นับหมู่สาม นับแบบ หนึ่ง สอง สาม ไปจั่งซี้ นับหมู่ละสามเส้น นับรอบ นับจนรอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ข้างนี้ก็พอ หกเส้น เป็นสิบสองเส้น เพราะว่าก้นเราสิเอาประมาณสิบสี่เส้น <coughs> ข้างละสิบสี่ รวมตอกซ้อน รวมตอกที่ซ้อนสุดท้ายมัน ตอกซั่งมันแข็งมันจัดบ่อยากเข้า เราก็ <coughs> บัดนั้นเราก็ใส่เอาไม้ตอกออกคือเก่าหั่นล่ะ ใส่ไม้ใส่หยังตอกป๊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 อกไปคือเก่า ตอนจัด เราสิเปลี่ยนจากลายอีหลงมาเป็นปอกห้าเด้อพี่น้องเด้อ มาเป็นของปอกห้า เพราะว่าลายอีหลงเราก็เฮ็ดให้เบิ่งมาแบบต่อเนื่อง ของปอกห้าในสต็อกก็เบิด <laughs> ก็เลยสิสานปอกห้า ของปลอกห้าก็ขายดี ในสต็อกจนเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากได้ก็รอจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ หมั่นเข้าไปเบิ่งในติ๊กต็อกเฮา ช่องส่างเฮ็ด ส่างทำเฮา คันเฮาสานแล้วยามใดเฮาก็เอาลงเข้าไป ก็พี่น้องก็เข้าไปออเดอร์กันเลย แต่ว่าใจเย็นๆจักหน่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก <coughs> ก็มีเข้าไปเรื่อยๆ บางเทื่อก็ลงไปได้แค่บ่ถึง สิบ นาที <laughs> ยี่สิบ นาทีก็มีคนออเดอร์แล้วจั่งซี้ บางเทื่อเพิ่นก็ ผู้เพิ่นอยากได้เพิ่นก็รอ เพิ่นก็หมั่นเข้าไปเบิ่ง ของหน่วยนี้สิเป็นของปลอกห้าเด้อพี่น้อง สิเฮ็ดปลอกห้า นี่ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง เส้น เพราะว่าเฮาสิเอาก้น สิบสี่ เส้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง ก็ครบ พอ สิบสอง ครบ เฮาก็ต้องมาใส่ตอกซ้อนอีก แต่ว่าเฮาก็ต้องมาแทกก้นซะก่อน เฮาต้องแทกก้นซะก่อนว่า <coughs> ก้นนี่เฮาสิแทกจากตรงกลางนี่เลย แทกจากเส้นมาร์กตรงกลางนี่ออกมา นี่ใหญ่โพดเอาเป็นซอดำดีกว่า สิขีดออกบ่ซอดำ เส้นใหญ่โพด นี่ อ่า นี้ก้นประมาณนี้ ข้างนี้ก็สิประมาณนี้ อันนี้สำหรับก้นที่ เราใส่ตอกซ้อนออกมา อันนี้ก้น ก้นทางในที่เราสาน สานไว้นี่ แต่ว่าเราใส่ตอกซ้อนออกนอก เราสิใส่ตอกซ้อนออกทางนอก ให้ใหญ่กว่านี้จักหน่อย อันนี้เอา เอาเป็นภายใน อ้าว มันบ่ค่อยอยู่อะ อืม โอเค นี่เส้นมาก เส้นมาก ก้นมันสิท่อกัน คันเวลาเราแทกออกจากทางกลางไปแล้วเรามาแทกเบิ่ง อันเส้นตอกทางนอกมันสิท่อกัน แทกจากเส้น ปั๊บนี้มาแล้วก็มาแทกทางนี้ ปั๊บนี่ นี่มันสิคากันพอดีเลยพี่น้อง นี่เราแทกจากจุดกึ่งกลางออกไปใส่กันมันสิพอดีเลย บัดนี้มันบ่ทัน มันบ่ได้เส้นเราก็คือข้างนี้เราก็ต้องขยับออกหน่อยนึง นี่มันอยู่นอกเส้นออกไปหน่อยนึง เส้นอยู่นอกตอกออกไปหน่อยนึง นี่เราก็ขยับแบบนี้ แล้วเราก็ ใส่ตอกมาซ้อน ตอกซ้อนเราก็ใส่เส้นแข็งจักหน่อย ตอกซ้อน คลิปนี่ ก็คือกันนั่นล่ะพี่น้องก่อก้นก็ลักษณะเดียวกันกับอัน มันก็บ่ได้กันคือเก่าเนาะมันคด เอ้า คดก็ เอาทางที่มันใกล้เคียงที่สุดน่ะไป ตอกมันมักสิคด ส้นมันเอาให้ส้นมันเพียงกันแล้วก็เราก็ เอาตอกสานมาสาน ล็อกคือเก่า แบบเดียวกัน กับอัน กอไล่ลงหั่นน่ะ กอกับกอไล่ขัดคือกัน แบบเดียวกัน วิธีกอวิธีนั่นก็ได้ วิธีล็อกก็ได้ จึบ เฮาจะค่อยจัดเด้อพี่น้อง เฮาล็อกไว้ซะก่อน ล็อกก้นไว้ซะก่อน เฮาจะค่อยจัดทีหลัง จัดกันมัน เฮาก็ใส่ไม้ตอกปอกๆคือเก่าหั่นล่ะ จัดให้มันได้ขนาดกัน ถ้ามันบ่ได้เฮาก็เฮ็ดไปตามเส้นมันนี่ล่ะ เฮ็ดให้มันได้กัน ส่วนไม้ตอกนี่จงไว้ จงไว้เพื่อว่ามันสิได้ เฮาสิเอา เวลาเฮารอบมา เฮาสิมาล็อกไว้ ล็อกส้นมันไว้ อันนี้เฮาก็จัดให้มันไป ให้มันไปอยู่เส้น นี่ มันบ่ถึงเส้นดี เฮาก็จัดออกไปให้มันอยู่เส้น นี่ ตอนมันทีมันห่างนี่ เฮาอย่าฟ้าวไปนั่นมัน เวลาเฮาล็อกแล้ว แล้วเฮาจั่งค่อยนั่น เส้นนี่เฮาสิเอาไว้ อ่า กึ่งกลางระหว่างเส้นที่เฮาอันนั้นกับตอก ตอกที่เฮาสิมาซ้อน เส้นมัน เส้นที่เฮามาร์กไว้ เฮาเอาไว้กึ่งกลาง เพราะว่าเฮาเอา เฮาเอาตอกซ้อนไว้นอก ให้ว่าซั่นเถาะ เฮาเอาตอกซ้อนไว้ทางนอก นอก นอกตอกล็อก นอกตอกที่เฮาล็อกไว้ เส้นมันสิอยู่กึ่งนี่พอดี แล้วแต่เฮาสิกำหนดเอา เฮาอยากเอาไว้นอกไว้ในก็แล้วแต่เฮา ก้นน้อยก้นใหญ่มัน เฮากะเอา เฮากะใส่กับก้นของเฮานั่นล่ะ อยู่นี่ละ แจ้เพิ่นอยู่ในห้องไป เพิ่นเอาอยู่บ่เฒ่าปลา เพิ่นมาขายปลา
เพิ่นมาขายปลา โอ้ ฮ้อน โอ้ เฮ็ดเฮือนใหม่ละ
อืม
เอ้า มื้อนี้จะไปพุ้นบ่
ไปไส
แม่นบ่
บ่ บ่ได้ไป ไปไส ไปนาน่ะบ่
ลักซะดอก
บักเอี้ยงหวา
มีหยัง
ปลาตองเอาบ่
โอ้ยมีอยู่
บ่ บักเอี้ยง
บ่ ข้อยฟักมาแล้วซะดอก
อัน บ่ กูซื้อปลามาหลายอยู่
เออ เออ ข้อยอันปลาตองมันตัวใหญ่แล้วข้อยเลยฟักมา
เออ ใส่ซะเถอะนะ
เออ เออ ปลากดปลายังไม่เบิดละ
เออ
รออีกก่อน
เออ
เพิ่นมาขายปลาเลยพี่น้อง <laughs> ขออภัย ขอโทษ นี่เฮาก็สานล็อกไว้คือเก่านี่นะ ข้างนี้ บัดนี้เฮาก็อวยข้างนี้ เฮาก็ตอกซ้อนข้างนอกนี่ เฮาหาเส้นที่มันแข็งๆ จักหน่อย นี่ตอกแข็งจักหน่อย รอบสี่ด้าน รอบสีดานเราก็มาสานรอบไปอีก สานรอบไปไว้อีกรอบนึง ล็อกให้มันอยู่นี่ เนี่ยส่วนตอกที่เราจงไว้นะ เราก็สิมาเอาตัวนี้ส่วนขึ้นมาเลย มันสิ เราสิล็อกส่วนมันไว้มันสิพอดีเลย นี่คือกัน เราใส่ไม้ขัดก้นแล้วแล้วเราจะค่อยมาจัดก็ได้ อันนั้นมัน เอาไม้มาตอก ปอกๆหรือ เราจัดซะก่อนเราจะค่อยใส่ไม้ขัดก้นก็ได้ บ่ยาก ส่ำนี้มันก็อยู่ละ นี่ ก้นมันบ่เสมอหรือมันจั่งใดก็ นี่เราก็มาสังเกตเบิ่งว่าก้นของเรามันได้สากได้หยังกันบ่ ทางใดกว้างทางใดแคบเราก็แทกเบิ่งก็ได้ แทกเบิ่ง จากนี้มานี้ จากนี้มานี้ ได้กันอยู่พี่น้อง ได้กันอยู่ เล็กน้อย เอามาจัดก้นมันให้มันเสมอกัน ตอกให้มันเสมอกัน เอาเฮ็ดตอกสั่งสิบสี่เซนตอกสั่งมันหน่อยเด้เฮาก็ก้นมันก็เฮ็ดห่างจักหน่อยก็บ่ถือว่าห่างส่ำนี้นะ คันก้นของปอกห้านี่บ่ห่างกันส่ำนี้ ถือว่าบ่ห่าง ส่วนใหญ่เขาเจ้าสิเฮ็ดห่างกว่านี้ เฮ็ดก้นใหญ่กว่านี้เพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดตอกสั่ง โอ้เขาเจ้าเฮ็ดอันตอกเออตอกสั่งมันยาว แต่ว่าของเฮาสิบ่เฮ็ด บ่เฮ็ดอันใหญ่ปานใดเพราะว่าตอกสั่งมัน แปดสิบหกเซน ตอกสั่งสั้นแปดสิบหกเซนก็บ่แม่นน้อยเด้พี่น้อง ของนี่จัดอยู่ประเภทเกือบใหญ่พู้นเดะใหญ่เติบพู้นเดะ น้อยน้อยจัดอยู่ประเภทของน้อยแต่ว่าหั้นน้อยใหญ่ <laughs> สิว่าจั่งใดดีล่ะเนี่ย ใหญ่เติบของบ่แม่นของรุ่นน้อยปานใด มาโอเค ใกล้เคียง ต่อมาเราก็มาแทกไม้ขัดก้น ไม้ขัดก้น ไม้ขัดก้นนี่เราก็แทกเอานี่แหละสุดตอกสารตอกสั่งนี่แหละ เอาซ้ำสุดตอกสั่งนี่แหละแล้วเราก็มาตัด ตัดแล้วเราก็มาเหลาออก แหลมปลายมันคือกันนี่แหละ เปื่อยๆปลายมันจักหน่อย ไม้ขัดก้นมันให้มันเป็นไม้ แห้งๆเด้อพี่น้องเอาไม้แห้งๆไม้แก่ๆ ผ่าตากแดดไว้มันแห้งๆมอดค่อยบ่กิน ให้มันเป็นไม้แก่ๆแห้งๆ เราก็แหลมปลายมันเปื่อยปลายมันจักหน่อยบ่แม่นแหลมดอกสวยๆนี่เราแทกเบิ่งก็สิพอดี อีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งเราก็มาแทกข้างนี้ ข้างนี้แค่นี้ หมายไว้แล้วก็เอาก็ เฮ็ดคือเก่าหั่นละ บัดนี้เราก็มาเริ่มใส่เลย ใส่หูแจสุด เอาทั้งติ๋วมันออกก็ได้ ที่สองก็คือกันล่ะพี่น้อง ใส่คือกันกับ ก้นของทั่วไปหั่นน่ะนี่ จึ๊บ นี่เป็นก้นของเรียบร้อย ใส่ไม้ขัดก้นเรียบร้อย อ้าว สำหรับคลิปก่อก้นข่องปลอกห้าเด้อพี่น้องเด้อ ตอกซั่งข้างละสิบสี่เส้น รวมตอกซ้อนนี่ข้างละสิบสี่ นี่เฮาก่อไว้สิบสองแล้วเฮามาใส่ตอกซ้อนข้างละเส้นอีก เป็นข้างละเป็นสิบสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เนี่ย บัดนี้เฮาก็สิต่อขั้นตอนต่อไปก็เป็นการปลูกแจ เอาคลิปนี้ก่อก้นให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ซะก่อนคลิปต่อไปสิเป็นจั่งใดก็ติดตามต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ อ้าวสวัสดีครับ